ได้แล้วนะครับ ไม่เจอแป๊บเดียวโอ้โห วิ่งเก่งละก่อนไปเนี่ยโอ้โห ดูสิ วิ่งได้แล้วนั่นน่ะ ครบ1 เดือนนะครับเริ่มวิ่งได้แล้วพูดน่ะ แม่งดูดนมอยู่ป่ะ พูดน่ะ เอาว่าเอาว่าเห็นเพื่อนโดดจะโดดตามไหมไอ้ขาว โดดตามไหม เอาข้างชิบหายแล้ว ข้างแล้วลูก ข้างแล้วลูก ออกไม่ได้ <laughs> ข้างติดแล้วเฮ้ยเป็นยังไงวะนี่ติดแล้วพี่สากช่วยนะครับเอา เริ่มโตเริ่มเก่งนะครับคอกนี้เริ่มจะเอาไม่อยู่แล้วนะครับผม คอกเริ่มเอาไม่อยู่แล้วนะครับแต่ละตัวครับเหมือนซอมบี้ปีนเข้ามาเลย เป็นเกมยังไง ตัดส้มผมแม่ยังส้มนี่ ฮะ
ยัง
สวยอีออนเอาออกมาแล้ว1ตัว ใครออกได้ได้กินนมมา ใครออกมาได้ได้กินนมโอ้โหโอ้โหกระโจนมาแล้วครับ สางขี้อ่อนเนี่ยทัก มานี่เร็วลุงมาออกมาเร็วออกมาเร็วเบิ่งมันกัดนมหัวนมหัวมันหัวนมแม่มันแม่นสูน อย่ากัด เบิ่งดู ปีนะดำดำลงมาเร็วเร็ว เริ่มวิ่งคล่องแล้วครับ พูดนะ อย่าลูกแม่เจ็บอย่าดูแรงอย่าดูแรงพูดนะแม่เจ็บอ่ะเจ็บอ่ะเจ็บนมอ่ะเจ็บนมอย่ากัดแห้งไหมล่ะ ออกมาลูกออกมา สู้ๆดำสู้ๆดำดำสู้ๆดำจะหลุดไม่หลุดดำจะหลุดไม่หลุดโอ้โหออกมาแล้วติดขี้โพดนิดนึงครับเมื่อกี้ เดินได้เก่งแล้วอะไรซัก เรียกร้องก็เข้าใจตอนนี้ มาแล้วเด็กๆที่เหลือ มันออกอย่างนี้ไม่ได้มันกัดไม่ได้กัดยังไงมันก็ไม่ขาดหรอก อีสาก <laughs> กวนกูอะไรด้วยเนี่ย กัดหางเพื่อนแล้วครับ ตอนนี้ใครออกได้ได้กินนมนะครับมันกัดไม่ได้ลูก อีหนิงก็มากวนนะฮะ อยู่ดักมูปะเนี่ย มันออกไม่ได้ตรงนั้นน่ะ มาช่วยมาช่วยมาช่วยมา มาเร็วๆๆมาเร็ว สากไปช่วยน้องออกมาเร็ว อีกเดียวติดพุงติดพุงบึ้ดจำบึ้ดเร็วบึ้ดจำบึ้ด เก่งโอ้ <laughs> ขาสีฟ้า ติดแล้วลูก ติดแล้ว ไอเด็กอ้วนอ้วนติดแล้วโอ้อ้วนออกมาได้แล้วไปแล้วไปหานมละ หานมแล้ว อันนั้นนั่นนั่นอันนั้นนั่นนั่น ไหนดูชี้ไหนดูชี้สวัสดีค่ะก่อนอุ้ย สวัสดีครับก่อน ดูหน้าหนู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 หน้ายอกก็ ไปดูดนมกับเพื่อนไปเข้าตรงไงโอ้โหดูดธรรมดาโลกไม่จำครับต้องดูดแบบนี้ครับผม เอาหาทางเข้าอย่าไปแย่งเพื่อน ยีสาเข้าไปยัง ซุ่มนี่ออกไปเลยซุ่มคือสามตัวนี้เอาง่ายครับปึก ปึกก็กูนี่แหละแบง แบงดูดคักดูดแน่ หาหมองนอนกันดอกเมียบหมองนี่ละกูเอ้ยอยากนอนเว้ยฮ่าอยากนอนฮ่าเมียบดอกเบิ้งดูดนมกัน เอาออกไม่ได้ติดพี่สากนิ้วดากดิ จะไปซอยมันได้แบ่งมันปึกตัวนี้เอา <laughs> ออกมาได้ บักปึก เอาไปสากไปโอ้โหกำลังจะออกได้ นะครับเขาไม่ละทิ้งความสามารถของเขานะครับผมตอนนี้เขาอยากออกมาใหม่นะครับ ใจเขาอยากออกมามากนะครับแต่เขาถีบไม่เป็นนะครับผมตอนนี้กำลังร้องห่มร้องไห้เลยอยากออกมากใจจะขาดนะครับถ้าออกไม่ได้เขาจะไม่ได้กินนมนะครับผมโอ้โหครับเขาจะออกได้ไหมพี่ศักดิ์เดินเข้าเดินออกโชว์นะครับผมเป็นตัวอย่างกับน้องเบียดน้องลงจะออกได้ไหมครับจะออกได้ไหมครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โหเหลืออีกสองขาเหลืออีกสองขาอีกสองขาอีกสองขาโอ้โหออกมาแล้วนะครับผมโอ้ยอีศักดิ์มันก็กวนกูเสร็จแล้วนี่ ไม่ใช่ทางนี้ลูก ไม่ใช่ทางนี้หนู ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นม นี่ไม่ใต้นมนะลูกนะ กูรอบะแบง โอ้ย ไป อย่าดูดแม่แรงลูกอย่าดูดแม่แรง โต ตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วยังดูดนมอีก แบง พี่น้องครับ ช่วงวินาทีตรงมือนี่บ่ค่อยได้ยินข่อยเว้าดอกบ่ค่อยได้เว้าดอกช่วงนี้ลูกแย่งซีนเบิด บ่ค่อยได้ปากบ่ค่อยได้ติ่งชิ่งหยัง แต่ว่าข่อยก็รอคือเก่าหั่นล่ะว่าอะไรก็รอไป เอาเหลือตัวเดียว ออกไม่ได้อ๋อสองตัว หนึ่งในนั้นคือตัวที่ผมจะเก็บไว้เลี้ยงครับเต้าวัวครับผม เขาไม่ออกนะครับ มาเร็วออกมาเร็ว บาดมันออกมาเองมึงเมียนเองนะมึงไปละ ไป นั่งลง จะเชื่อฟังพ่ออยู่ไหมนั่งลง ขวามืออีกข้างหนึ่งสุดยอดพระเจ้าเก่งที่สุดเหมือนเดิมลูก